น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านบุญธิดาสิบไข่ผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌานเราเชิญอาการทางจิตท่านเป็นไงบ้างครับสาธุ
ค่ะ น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ อาการทางจิตรอบเมื่อเช้าเจ้าค่ะ ช่วงที่เริ่มนั่งค่ะ องค์นิวรณ์ห้า ที่มีก็คือองค์กามฉันทานิวรณ์ที่เด่นขึ้นมาค่ะ ก็จะดับผัสสะอย่างต่อเนื่องหนึ่งองค์ธรรมค่ะสำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกแล้วค่ะ พอสำรวมอินทรีย์ไว้ได้แล้วก็ค่อยเจริญมรรควิธีองค์ธรรมองค์ที่สององค์ที่สามองค์ที่สี่ ไปตามลำดับเจ้าค่ะ อย่างต่อเนื่องค่ะ องค์นิวรณ์ห้าที่มีอยู่ที่แสดงขึ้นมาก็สงบลงไปเจ้าค่ะ ก็เกิด การสำรวมอินทรีย์ไว้ได้แล้วค่ะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์ เกิดองค์วิตกวิจารเจ้าค่ะ ในช่วงที่เกิดองค์วิตกช่วงแรกก็จะมีเยอะหน่อยค่ะ แล้วก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมค่ะ ก็สำรวมอินทรีย์กลับเข้ามาได้ดังเดิมค่ะ องค์วิตกวิจารค่ะ ช่วงที่มีองค์วิตกวิจาร ก็สั้นลงค่ะ ก็สำรวมอินทรีย์ได้ เร็วยิ่งขึ้นค่ะ พอองค์วิตกวิจารเขาก็สงบลงไปค่ะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์เกิดองค์ มาร ผู้มีบาปเข้ามาดลจิตค่ะแล้วก็มาสิงกายพรหมทำให้เกิดอาการ จามค่ะ จามรัวๆ 6-7 ครั้งค่ะ จนน้ำมูกจะไหลอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมูกไหล ก็ไม่สนใจกับอาการที่มีอยู่ค่ะ ก็เปล่งเสียงออกมาดังเดิมกำหนดเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมดังเดิมค่ะ แล้วพอผ่านไปได้สักพักหนึ่งค่ะ ก็เริ่มมีอาการปวดท้องเข้าห้องน้ำค่ะ เป็นปวดท้องหนัก ปวดท้องหนักก็ไม่สนใจกับอาการค่ะ ก็นั่งเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ อาการที่ปวดท้องหนัก ก็หายไปค่ะ เขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ แล้วข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์อยู่ที่ปลายจมูกอยู่อย่างนี้ ข้าพเจ้าก็เกิดองค์ที่เป็นองค์สุข ขึ้นมาค่ะ เป็นความสงบ ระงับขึ้นมาค่ะ แล้วก็ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์ เกิดองค์เวทนาค่ะ นั่งแล้วก็ปวดขา แต่ว่าอาการปวดเขาก็มีอยู่แต่ไม่ไปสนใจกับอาการที่มีเลยค่ะ เขาก็ปวดแต่ก็นั่ง ตั้งกายตรงดำรงสติ มันเฉพาะหน้าเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ช่วง ท้ายๆชั่วโมงค่ะ องค์เวทนาก็ เกิดแล้วเขาก็ไม่เบาบางลงเลยค่ะ ก็มีความทวีคูณขึ้นความเจ็บที่การนั่งค่ะ พอเขาเริ่มมีเวทนาขึ้นเยอะค่ะ องค์ตัณหาที่คอยกระซิบก็แสดงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้ ให้ออกก่อนสมาธิไม่ต้องนั่งให้ครบอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ องค์เวทนาที่ขาปวดแล้วก็มีองค์เวทนาที่หัวด้วยค่ะปวด หัว เริ่มกลับมาปวดหัว ตอนเพ่งก็ไม่สนใจกับอาการทั้งหมดค่ะ องค์ตัณหาที่คอยกระซิบทำงานแต่ก็ดับประสาทด้วยอนุสาสนีปฏิหารค่ะเจริญมาวิธีสี่องค์ธรรม สำรวมอินทรีย์ไว้อย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็ใช้ทริคที่ท่านอาจารย์ให้มาก็คือการ ลืมตาเพื่อให้เขาผ่อนคลายค่ะเธอก็ไม่ได้ไปสนกับสิ่งรอบข้างค่ะก็มีลืมตาแล้วก็เจริญมาวิธีสี่องค์ธรรมนั่งตัวไม่ได้ขยับตัวไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็หลับตาลงค่ะสลับกันค่ะ ก็เจริญมาวิธีองค์ตัณหาที่คอยกระซิบทำงานอยู่อย่างนั้นค่ะข้าพเจ้าก็ไม่สนใจค่ะจนนาฬิกาเขาก็ดังหมดเวลาขึ้นมาแล้วก็ กำหนดออกจากสมาธิค่ะพอลืมตาขึ้นมาเขาก็มีความโล่งโปร่งอย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับ ก็ถือว่ามีกำลังสูงขึ้นแล้ว นะครับที่ไม่เชื่อตัณหาที่คอยกระซิบแล้วก็ ไม่กลัวเวทนา นะครับเพราะนั้นความที่กลัวความสะดุ้ง นะครับความประมาทตรงนี้จะทำให้กำลังถดถอย นะครับถ้าไม่กลัว นะไม่พลาดพลั้งให้เขาไม่สะดุ้ง กับไม่ประมาท ก็จะเพิ่มกำลัง ขึ้นมาอย่างมากมาย นะครับเพราะว่าเขาต้องการให้ท่านกลัวในความเจ็บความทรมาน ซึ่งทุกท่านไม่ต้องการ ต้องการความสุข นะครับเพราะฉะนั้นจึงกลัวเขา เป็นของเดิมๆยกเว้นนักรบผู้เก่งกล้าทั้งหลายแหล่ ที่ไม่กลัวความเจ็บปวด ไม่ใช่พวกซาดิสเนาะ
เจ้าค่ะ
<coughs> นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย จึงเป็นบาทฐานสำคัญ นะครับตามที่ให้ข้อธรรมไป ถ้าวิญญาณนั้นตั้งมั่นขึ้นแล้วเจริญขึ้นแล้ว นะครับ ตั้งแต่ สภาวะ ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น นิวรณ์ห้าจะเกิดขึ้นก่อนทันทีเมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้ว นั้นองค์นิวรณ์ห้ากามฉันทะต้องปรากฏเพราะอะไรเพราะมีการผัสสะ มีเจโตสัมผัส ต้องเกิดกามฉันทะก่อนแน่นอน นะความพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดีในการผัสสะทั้งหลายแหล่เนี่ย นะองค์พยาบาทก็มาเพราะมีความพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดีนั่นคือ อวิชชาและโทมนัส นั่นคือสุขและทุกข์ นั้นนิวรณ์ห้าจึงอยู่ด้วยกัน เห็นไหมอยู่ด้วยกันกับเขาหมด ทุกอริยบท แล้วถึงจะไปเป็นผินนิพิทะอุทจักกุกุจักแล้วก็วิจิกิจฉาเขาตามมาเป็นลำดับลำดับแต่องค์ไหนจะเด่น ที่ท่านรู้ ก็คือ องค์ที่สูงสุด ที่มีกำลังสูงสุดในองค์ธรรมของตัวผู้เดินมรรค ถ้ารู้สูงสุดเมื่อไหร่ก็คือกามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทะอุทจักกุกุจักตรงเนี้ยเป็นวิจิกิจฉาเขาจะมาเป็นตามลำดับตามลำดับของเขา แต่ถ้าอินทรีย์ยังไม่สูง ยังไม่มีกำลังก็จะไฟไปไฟมา ก็จะไปอ้อรู้ลังเลสงสัยเลยวิจิกิจฉา บางทีก็ฟุ้งไปรู้ฟุ้ง เห็นไหม แต่กามฉันทะไม่มี พยาบาทไม่มี ทั้งที่มีอยู่ เพราะอินทรีย์ยังไม่สูงอินทรีย์ไม่มีกำลังว่าตรงนี้ก็รู้แล้วอินทรีย์ห้า ถ้าจับนิวรณ์ห้าได้เข้าใจในนิวรณ์ห้าได้ ตรงนี้ก็ไปต่อได้สบายแต่ถ้าตรงนี้ยังไม่เข้าใจทำข้างบนไปไม่ได้อยู่แล้ว เห็นไหมครับ ตรงนี้ท่านเริ่มมีกำลังก็อธิบายฟัง ก็เป็นตัวอย่าง ท่านจะเป็นบาทาน เป็นตัวอย่างที่ดีในการต่อไป จึงต้องเริ่มต้นกันใหม่ให้เข้าใจกันใหม่ นะครับเมื่อเกิดตรงนี้ปุ๊บเมื่อท่านผ่านได้เขาก็ต้องเกิดสภาวะ เมื่อเข้าใจนิวรณ์ แต่ก่อนที่เข้าใจเขาต้องมีอะไร มโนสัมผัสก็คือสุขเวทนาทุกขเวทนาทุกขมสุข ก็คือเจโตนั่นแหละ เจโตสัมผัส ที่เขาผุดขึ้นมาแล้วท่านเกิดความพอใจไม่พอใจนั่นแหละก็คือสภาวะของ กามฉันทะที่ไปผัสสะ พยาบาทนิวรณ์ที่ไปผัสสะแล้วเกิดความพอใจไม่พอใจยินดีไม่ยินดีแล้วเกิดอะไร ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกุจจัก เห็นไหม ความง่วงเหงาหอนนอนความเบื่อหน่ายขี้เกียจความง่วง ใช่ไหมครับความฟุ้ง ฟุ้งง่วงมันก็ลังเลเขาก็ต้องไล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็สภาวะทั้งหลายก็เกิด พร้อมๆกัน กับทั้งอภิชฌาและโทมนัสนั่นแหละก็คือสุขและทุกข์นั่นแหละ อทุกขมสุขนั่นแหละ เพราะฉะนั้นพอเกิดอย่างนี้ปุ๊บเวทนาเกิดตัณหามาไหม
มาเจ้าค่ะ
นะ ตามที่เขียนให้ไว้ถูกไหมล่ะ
ถูกเจ้าค่ะ
ถ้าท่านมีนิวรณ์ห้าต้องมีเวทนามีเวทนาต้องมีตัณหาแต่เขาเร็วไง ถ้าอินทรีย์ท่านไม่สูงท่านจะไปรู้ทันเขาได้ไงล่ะ เพราะนั้นภพจึงเกิดทันทีเลย เพราะอะไรเพราะมีความเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆคือกามตัณหาภวตัณหาและวิภวตัณหาทันที เพราะนั้นสภาวะต่างๆที่ท่านก็คือเจอกามทั้งระบบของตัณหา เมื่อมีการผัสสะทั้งหมด เมื่อมีเวทนาทั้งหมด เมื่อมีนิวรณ์ห้าทั้งหมด ตัณหาที่คอยกระซิบก็มากระซิบอยู่เรื่อยๆ ใช่ไหมในกามตัณหาแล้วก็อยู่ในภพเนี่ยคือภวตัณหา แล้วพอท่านเข้าฌานอยู่ก็อยู่ในเนี่ย วิภวตัณหา อยู่ในฌานท่านอีก แต่แล้วบอก เขาถึงลุมเราท่านอยู่เนี่ย ทั้งกามตัณหาทั้งภวตัณหาแล้ววิภวตัณหา นี่คือทุกขอริยสัจถูกต้องไหม
ถูกเจ้าค่ะ
ผิดไหมล่ะที่เขียนไว้เนี่ย
ไม่ผิดค่ะ
แล้วก็เนี่ยถือว่าท่านเข้าไปเห็นตามนี้จริงไหมรู้ตามนี้จริงไหมล่ะ
ใช่เจ้าค่ะ รู้เป็นลำดับลำดับเจ้าค่ะ
ใช่ไหมแล้วเนี่ยแล้วถึงจะมาเข้าสู่องค์วิตกวิจารนะเพียงแต่ว่าเขาเร็วมากไงท่าน อินทรีย์ท่านไม่สูงท่านจะมาไม่ถูก ใช่ไหมครับก็จะข้ามไปเลยนิวรณ์ห้าปุ๊บไปวิตกวิจารเลยไม่มีอาการจิตเลยไม่มีอาการทางจิตไม่มีเลย แต่ตอนนี้ท่านเริ่มละเอียดไงเริ่มรู้เท่าทันแล้วเนี่ยทำที่ควรรู้ทำที่ควรกำหนดรู้เนี่ย ทำที่ควรทำให้แจ้งเนี่ย เห็นไหม นี่คือสิ่งอัศจรรย์นะความอัศจรรย์ ของพระองค์นะ ที่มีในจิตของพระองค์นะ เพราะฉะนั้นพอเขาเกิดสภาวะนี้เขาถึงมีปิติมีมารเข้าสิงกายพรหมอีกแต่เขาเร็วไงเขามาแป๊บเดียวเองพอวิตกวิจารปุ๊บท่านเอาวิตกวิจารไม่อยู่ปุ๊บมารเข้าสิงกายพรหมแต่ถ้าท่านเข้าใจระบบปุ๊บผ่านวิตกดับจนวิตกสงบไป เขาถึงเขาแล้วเข้าใจแล้วอ๋อ องค์ธรรมที่หนึ่ง อาการทางจิตต้องมีนิวรณ์ห้าองค์ธรรมที่สองต้องมีวิตกมีวิจารองค์ธรรมที่สองต้องมีปิติ องค์ธรรมที่สามต้ององค์ธรรมที่สามมีปิติองค์ธรรมที่สี่ต้องมีสุข เห็นไหมครับ เพราะนั้นเขาจะย้อนไปอนุโลมปฏิโลมอนุโลมปฏิโลมอนุโลมปฏิโลมอยู่อย่างนี้แหละ นะครับเพราะนั้นพอเข้าสู่องค์ธรรมที่สองเข้าสู่องค์ธรรมที่สามมารก็จะเข้าสิงกายพรหม แต่ถามว่าเขาสิงนานยังเขาสิงมาตั้งแต่เริ่มแล้วแต่ท่านเพิ่งจะรู้อาการไง เพิ่งจะรู้อ๋อมีมารเขาสิงกายพรหม แต่จริงๆเขาสิงมาตั้งแต่ท่านยังไม่ทำสมาธิ ก็สิงอยู่ตลอดเนื่องจากอะไรวิญญาณตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมครับ ท่านจะดับปัจจาไม่ดับเขาก็สิงท่านอยู่ แต่สิงแล้วไม่สนใจไง ถ้าสำหรับผู้เป็นพระอริยะที่มีการดับจนอินทรีย์แข็งแรง สิงก็สิงไปก็ไม่สนก็สิงอยู่ครูบาอาจารย์ที่บรรลุมาเขาก็สิงเขาอยู่ก็อยู่ด้วยกันน่ะเขาจะไม่สิงได้ไงกายนี้เป็นกรรมเก่าก็บอกไม่ตายอย่างเดียวอ่ะ ก็ท่านยังไม่ตายอ่ะเขาก็ต้องอยู่แต่ใครมีกำลังสูงกว่าล่ะคนนั้นแหละจะเป็นผู้บังคับจิตด้วยจิตได้ ถ้าท่านมีกำลังสูงกว่าเขาท่านบังคับจิตด้วยจิตสิงก็สิงไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ก็กำลังอินทรีย์สูงกว่ามีแต่สามารถที่จะทำไปตามอริยสัจได้ แต่ถ้ากำลังอ่อนเขาก็สิงท่านเขาก็สั่งการหมดเพราะจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างยังไม่ได้ดับไป ใช่ไหมเขาก็สั่งการท่านให้ทำตามที่เขาต้องการเช่นตัณหาที่คอยกระซิบนี่ไงขี้เกียจเบื่อหน่าย ไม่ให้รู้ธรรมเห็นธรรมนี่ไง ใช่ไหม ไม่สนใจเรื่องวิตกวิจารอะไรผุดขึ้นมาไม่รู้เรื่องไม่ดับ เลอะเลือน นะครับ นี่คือความจริงที่เกิดขึ้น เพราะนั้นเมื่อเขาสิงกายพรหมปุ๊บจึงเกิดเรื่องราวมากมายมหาศาลเนี่ยที่ได้ให้ไว้ นะครับไม่ว่าท่านจะเป็นตัวเล็กตัวตะท่านตัวใหญ่ตัวคงตัวสะดุ้งตัวร้อนตัวเย็นแน่นหน้าอก เหงื่อออกน้ำมูกไหลน้ำลายไหลน้ำตาไหลสำรอกไอจามตัวเย็นชามึนๆตื้อๆงงๆปวดจีปวดอึ ได้แล้วใช่ไหมปวดอึ
ได้แล้วเจ้าค่ะ
<laughs> จริงไหมล่ะ เห็นไหมเขาทำแสดงอาการให้ท่านเพื่อให้ท่านออกจากสมาธิ เพราะเป็นมรรคสุดท้าย ใช่ไหมที่จะทำให้ท่านออกได้ถ้าท่านไม่ออกก็ไม่มีอะไรจะมาเล่นให้ท่านดูแล้ว เพราะว่าคนจะกลัวเรื่องนี้มาก ใช่ไหมอย่างอื่นไม่เท่าไหร่โอ้เรื่องฉี่เรื่องอื่นโอ้ไม่ได้จะเหม็น เขากลัวกันไงเขาต้องเลิก เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่กลัวไม่สนตายเป็นตายปวดเป็นปวดปล่อยมันเลยไปดูที่มันจะเป็นไง พอท่านเอาเขาอยู่เขาก็ไม่มีอะไรท่านก็โล่งโปร่งหายเบาไป ใช่ไหมเขาก็มาเล่นงานต่อใหม่ มีแมลงมีอะไรมาวิ่งเดินตามโน่นขันยุกยิกยุกยิกเขาสลับกันได้หมดไง หรือจะตามลำดับก็ได้ หรือจะเกิดซ้ำอีกก็ได้ เห็นไหมครับ เพื่ออะไรเพื่อต้องการไง เอาไม่อยู่แล้วเอาให้มันหลับไปเลย ก็ตามมาอีก เอาไม่อยู่เอาสุขใจเข้าไปอีก ใช่ไหมพอสุขมาก็จิตบ้างมโนบ้างยังครอบคลุมควบคุมเต็มระบบอีก เอาแล้วทำไมเขาไม่ได้อยู่แต่กำลังเขาอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงแต่องค์ฌานได้เดินไปตามลำดับเขาก็อยู่ตามองค์ฌานไง เห็นไหมองค์ฌาน มรรควิธีไหลไปไหลไปแทงเข้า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 ไปแต่ละฌานแต่ละฌานอาการของฌาน เห็นไหมคราวนี้ต้องไม่กลัวอย่าเชื่อตัณหาที่คอยกระซิบ เห็นไหมอย่าไปเชื่อเพื่อนสองอย่าประมาทอย่าตื่นเต้นอย่าอยากอย่ากลัวอย่าสะดุ้งปุ๊บ ปัดจัดการเขาได้ทันที เห็นไหมสำรวมอินทรีย์ไว้ ก็จัดการด้วยอนุสาสนีปฏิหาร พอท่านจัดการตรงนี้อยู่หมัดปุ๊บท่านก็จะเบาโล่งโปร่งสบาย ตั้งแต่ ในสมาธิเลยจนกระถึงปัจจุบันถ้าท่านยังรักษาองค์ธรรมได้เขาก็โล่งโปร่งเบาเย็นสบายอยู่อย่างนั้นแหละ นี่ก็คือท่านกำลังผ่านอาการ เห็นไหมผ่านอาการของฌานทั้งสี่พอท่านผ่านอาการฌานทั้งสี่เพอวันต่อไปครั้งต่อไปที่ท่านทำสมาธิสมาธินี้จะเริ่มทรงสภาวะ ทีนี้แหละ ท่านจะสามารถเข้าไปสู่ระบบได้แล้ว แต่ถ้าท่านยังไม่รู้อาการยังไม่สามารถผ่านอาการทั้งหมดได้ ท่านจะเข้าไปสู่ระบบไม่ได้ไม่ใช่ฐานะ ไอ้ที่เข้านะเข้ามั่ว เข้าผิดกันทั้งนั้นแหละ ถึงมึนงงไปหมดไม่ไปตามขั้นตอนไง ไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่ไม่ว่าโต ท่านจะบรรลุตรงไหนก็เรื่องของท่าน แต่สามารถ เกิดผิดได้ไง เกิดไฟได้ไง เห็นไหมครับ ถ้าขาดสัมปชัญญะ รู้ยังท่านบุญธิดา
เจ้าค่ะท่านอาจารย์
เพราะนั้นสัมปชัญญะต้องเกิดมาจากอินทรีย์การดำรงอินทรีย์การกระทำระหว่างวัน การเพิ่มเวลาในการนั่ง เห็นไหมถ้าระหว่างวันทำไม่ได้ก็ต้องไปเพิ่มเวลาในการนั่ง เพิ่มขึ้นมา ถ้าเพิ่มแล้วถูกต้องสมดุลมันปุ๊บเขาจะแสดงออกมาในการทำสมาธินี่แหละ ถ้าท่านยังไม่สมดุลไม่ balance of power ก็เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งก็รู้ ครูอาจารย์รู้อยู่แล้ว วันนี้ได้คะแนนเปล่าท่านบุญธิดา
คะแนนอะไรเจ้าค่ะ
ได้คะแนนทำสำเร็จหรือเปล่า หรือพอได้
พอได้เจ้าค่ะ
อ๋อพอได้ มีอะไรที่ยังไม่เข้าใจไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงอ่ะ
รู้สึก แทงเข้าไปค่ะก็มีความโล่งโปร่งแล้วก็ฟังธรรมแล้วก็มีความเข้าใจ ตามอาการทางจิตด้านข้างในเลยเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้า
เห็นไหมเพราะนั้นธรรมก็จะแสดง จากนอกสู่นอก มานอกไปสู่ใน ในไปสู่ในพอเขากลับออกมาก็เป็นในสู่ในในสู่นอกมานอกสู่นอกพอเขาได้รับธรรมเขาก็วิ่งกลับเข้าไปเหมือนเดิม ไปหาใครไปหาผู้เดินมรรค ใช่ไหมล่ะ ผู้เดินมรรคก็รับปุ๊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 บเห็นไหมผู้มีความเพียรก็เข้าใจ ก็จะร่วมประสานกันจับมือกัน แต่งงานกันแล้ว ไม่หย่ากันที่ผ่านมาหย่ากันตลอดเนาะ ไม่ร่วมกัน ตอนนี้เข้ากันได้รวมกันได้ลงกันได้ดุจน้ำผึ้งกับน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำนมสดกับน้ำนมสด เพราะนั้นก็จะเป็นทองแผ่นเดียวกัน จะร่วมมือกัน แม้งานพระศาสดาก็จะเสร็จได้ง่ายขึ้น นะ ของง่ายๆทำกันยากหมดก็รักษาองค์ธรรมไว้อย่าทำให้เสียของอีก นะครับนี่ก็เป็นหลักฐานที่ท่านจะ เดินต่อไปได้เดินมรรควิธีของพระองค์ แล้วตั้งแต่เช้าตื่นมาจนถึงปัจจุบันเป็นไงบ้าง อาการทางจิตทางกาย
ก็ หลังจากนั่งสมาธิเสร็จค่ะก็มีความโล่งโปร่งค่ะ แต่ว่า ทางกายก็ยังมีเห็น อยู่เรื่องราคะโทสะโมหะค่ะก็ยังมีกระเพื่อมอยู่เจ้าค่ะ ยังไม่ได้อยู่อุเบกขาค่ะท่านอาจารย์
หมดยัง มีเปล่า
เวลารับธรรมก็มีความสำรวม แล้วก็ดับภาษา แล้วก็มีความโล่งโปร่ง แล้วก็มีความเข้าใจในองค์ธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ
สาธุ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านกล่าวมาก็จะ ตรงตามอริยสัจ นะครับส่วนราคะโทสะโมหะเป็นสภาวะที่สูงขึ้นไป นะครับเป็นสภาวะที่สูงขึ้นไปเพราะฉะนั้นเขาจะดับสนิทโดยไม่มีเหลือครั้งที่หนึ่ง สัญญาและเวทนาจะดับ ต้องสัญญาและเวทนาดับราคะโทสะโมหะถึงจะดับ นะตอนนี้ขั้นนี้เป็นขั้นที่ทำอะไรให้เขาเบาบาง ให้เขาแบบทรงสภาวะที่ว่าไม่รุนแรงมาก แล้วท่านเดินทางมาครึ่งหนึ่ง ตอนนั้นเขาต้องมีอยู่ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมาจากระบบของอะไรพระสกทามีก็เบาบางคือสังโยชน์ที่1 2 3แล้วมาสังโยชน์ ที่7ที่5นะครับพระอนาคามี นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มเบาบางลง แล้วก็ เริ่มที่จะเข้าสู่ระบบ ที่จะดับโดยไม่มีเหลือแต่ก็ยังไม่ได้เริ่มขั้นตอนเพราะต้องผ่านจากพระอนาคามีก่อน ในสังโยชน์5นะครับกำลังเข้าไปในอะไรรูปสัญญารูปสัญญา นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมาปรับพื้นฐานก่อน เมื่อปรับพื้นฐานได้แล้วถึงจะไปต่อได้ นะครับการปรับพื้นฐานก็ไม่ได้ยาก นะไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอก เพียงแต่ว่า เข้าใจในธรรมพระองค์แล้วก็ รู้ ก็ไปต่อได้ นะไม่ใช่ว่าเข้าใจแบบงูปลาปลาไม่ได้ นะครับ พอเข้าใจยังท่าน
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่ท่านผ่านมาก็คืออะไรสักกายทิฏฐิ คือความเห็นถูกต้องแล้วเห็นตรงตามอริยสัจแล้วไง ไม่งั้นเป๋ไปเป๋มาไง ความลังเลสงสัยก็ลดน้อยลงจะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่มีแต่น้อยลงไม่เหมือนเมื่อก่อนอุ้ยสงสัยทุกวี่ทุกวันทุกเรื่องราว ตอนนี้ก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆลดน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะความเห็นตรง ก็คือเห็นตามจริงตามอริยสัจ ที่พระองค์ได้ตรัสไว้และครูบาอาจารย์ให้ทำท่านก็เห็นตรง ศีลปปามาสก็ไม่แล้วไม่ไปเชื่อถือ ผู้อื่นแล้ว ไม่งั้นไปเชื่อพระองค์นู้นองค์นี้องค์นั้นนะแต่อันนี้ท่านก็เลิกมานาน นะครับก็ถือว่า ได้ผ่านธรรมไป นะครับตอนนี้ก็มาอะไร มาเจอสภาวะของกามฉันทะนี่ไงอยู่องค์ที่สี่ สังโยชน์องค์ที่สี่ ก็อยู่หนึ่งในนิวรณ์ใช่ไหม องค์ที่ห้าพยาบาท อยู่หนึ่งในนิวรณ์ใช่ไหมนี่ไงท่านหายไปหมดไงตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วไงเห็นยัง ระดับพระอนาคามีต้องรู้ตรงนี้ไง กามฉันทะพยาบาทแต่ที่กล่าวทำผ่านๆมาเป็นปีๆเนี่ยไม่มีหรอกน้อย เพราะไม่รู้ไง ไม่รู้อ๋อ กามฉันทะ คืออะไร แล้วที่ผุดขึ้นมาทั้งหมดที่ท่านดับทั้งหมดนะ เขาผุดขึ้นมาหมดอ่ะการอยู่ในอำนาจของอะไรความพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบยินดีไม่นั่นคืออวิชชาและโทมนัส ความเครียดแค้นการพยาบาทอยู่ในนี้หมดแล้วกามฉันทะพยาบาทเนี่ย เห็นไหมครับ เพราะนั้นองค์ลังเลก็อยู่ข้างในที่อีกอยู่ในองค์ไหนอ่ะองค์ที่สองวิจิกิจฉา ใช่ไหมเพราะนั้นก็เหลืออะไรแค่ฟุ้ง ซ่าน ถูกไหมแล้วอะไรอีกอุทจักกุกุจัก เห็นไหมครับเพราะนั้นท่านก็ต้องเดินทางผ่าน ในองค์สังโยชน์ก็มีนิวรณ์ห้าครบทุกๆพระองค์ เห็นไหมครับความฟุ้งซ่านก็อยู่ด้วยกัน เขาจะไม่ฟุ้งได้ไงท่านอยู่อย่างเงี้ยเรียบสงบปุ๊บเขาก็พุ่งขึ้นมาเพื่อให้ท่านเสียขบวน ให้ท่านไม่สามารถเดินมรรคต่อได้ แล้วก็ทำให้ท่านง่วงเหงาหานอนปับลงมา เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า มีนิวรณ์ห้าองค์ใดองค์หนึ่งก็มีครบทุกองค์ คำพูดของเราพูดบ่อยๆถ้าท่านมีหนึ่งองค์ก็มีครบ และต้องมีเพราะอะไรเพราะเขาจะต้องใช้อาหารสี่ ใช่ไหมมีอาหารอยู่ กวลีกาลิหาร คือการผัสสะทั้งหมดทั้งอายตนะนอกอายตนะในทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งฌานด้วยทั้งสมาธิด้วย ทั้งรูปฌานอรูปฌานด้วยเห็นไหม ต้องมีอ่ะจะไม่มีได้ไงอ่ะก็เขาอยู่ด้วยกันอ่ะ จะมาบอกว่าไม่มีไม่มีได้ไงต้องมีครับ นะครับ พอเข้าใจอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะไปไหนรอดอ่ะไปไม่รอดหรอกรอดจะใครจะไปรอดจากนิวรณ์ห้าได้ไม่มี นะครับกวลีกาลิหารก็มีอยู่ ผัสสาหารก็มีอยู่พระองค์ก็ตรัสแล้วเนี่ยผัสสาหารที่ท่านผัสสะทั้งหมดเนี่ย ดับไม่ดับเนี่ย ใช่ไหมจะรอดเหรอ มโนสัญเจตนาหารนี่ก็ต้องไปเก็บในมโนคือใจสัญก็คือสัญญาสัญญาก็จะมากระตุ้นเตือนอยู่เรื่อยๆท่านจะทำอะไรสัญญามาอีกแล้ว สัญญาทั้งเป็นของภริยะและเป็นสัญญามาร มโนสัญเจตนาเพราะเจตนานี่คือเพ่งลงไปเพ่งลงไป ถึงบอกมีทั้งเพ่งของพระองค์ก็คือเพ่งแบบภริยะ กับเพ่งโดยสัญญาเห็นหรือเปล่า มโนสัญเจตนาหารซึ่งเป็นอาหารของวิชาและวิญญาณอาหารก็รู้ทุกช่องทางรู้ทุกอย่างเพราะวิญญาณจะต้องไปตั้งอาศัยที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์และเวทนาทั้งสาม และตัณหานี่ จึงทำให้เกิดตัณหานี่ กระจ่างยังล่ะ
กระจ่างมากยิ่งขึ้นแล้วเจ้าค่ะ
เป็นไงโล่งดีไหม
โล่งค่ะน้อมกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ถือเพราะนั้นเขาถึงพัวพันอยู่ เราถึงท่านถึงต้องไปเขียนเป็นบทไว้ กำหนดไว้ นี่คือสิ่งที่คล้องจองเชื่อมโยงกันทั้งระบบ อะไรมีอะไรจึงมีอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มี เพราะนั้นเขาถึงมีตามสายปฏิจจสมุปบาท เห็นไหมครับ และทุกอย่างจะสัมพันธ์กันหมดธรรมพระองค์ ท่านจะคิดว่าไม่สัมพันธ์ไม่ใช่ สัมพันธ์กันหมดนะทุกองค์ธรรมนะ ทุกพระสูตร ถ้าคนนั้นรู้จริงจะเชื่อมโยงพระสูตรกันได้หมด แต่ถ้าไม่รู้จริงไม่รู้จะไปเอ่ยคำไหนมาพูดนะ พูดเท่าไหร่ก็ผิด แล้วก็เป็นบาป เนี่ยลงนรกหนึ่งกัปตามพระสูตรพระองค์ หลังการตาย สอนผิดเนี่ย เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ตอนนี้ได้รับทำผิดน้อมก็ไปปฏิบัติแล้วก็ทำใหม่ทำให้ดียิ่งขึ้นทำให้ดียิ่งขึ้น ให้ดียิ่งกว่า ไม่มีทำอื่นยิ่งกว่าแล้วที่ท่านปฏิบัติมานั่นแหละ อ่ะมีคำถามไหม
ไม่มีค่ะ น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับท่านอนุโมทนาด้วยครับสาธุ
ค่ะ น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ